นั่งหัว เออ ดูดู งอนละ ดูดูดู อะไรอ่ะ ฮะ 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 กินด้วย เอา กินบ่ได้ วิ่ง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 แย่งเหยียบแย่งเหยียบ อ่า โดน เขาแย่ง จุ๊บหน้าผาก จุ๊บ
เพราะใจ มันขอ เพราะใจ เรียกร้องเกิดมาเพื่อเป็นของเธอเสมอไป